ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ทุกคนที่นครมะดีนะห์ฟังว่า ฉันออกรบในครั้งนี้ตั้งแต่เดินออกไปจากมะดีนะห์ไปที่สมรภูมิอูฮุด ฉันไม่เห็นทหารคนไหนเลยที่อยู่เคียงข้างฉัน มีผู้หญิงอยู่นางหนึ่งฉันไม่รู้จักเขา ผู้หญิงนางเนี่ยเขากวัดแกว่งดาบและหอกอยู่ข้างกายฉันทั้งขวาซ้ายหน้าหลังแล้วตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนช่วยไปหาเธอหน่อย ในยุคสมัยนบีมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนาซีบะห์บินติกะบิน เธอคนนี้มีฉายาว่าอุมมุอิมารอห์ รู้ป่ะเธอเป็นผู้หญิงบ้านๆผัดกะเพราทอดไข่ดาวเนี่ยเป็นบ้านเราก็ทำแค่นั้นแหละเข้าใจว่าไม่มีอะไรเลย รู้ป่ะว่าวันหนึ่งนบีเกณฑ์ทัพทหารเนี่ยเพื่อออกรบในสงครามอูฮุด ท่านฟังนะสงครามอูฮุดนี่ใครเรียนอัตชีวประวัตินบีใครก็รู้จักสงครามอูฮุด ผลปรากฏว่าวันนี้ทหารนี่นบีเกณฑ์ทัพนบีบอกเป็นการรบครั้งยิ่งใหญ่ ผลปรากฏว่าเมื่อรบสามีเนี่ยเซดบินฮาเชมซึ่งเป็นสามีของนาซีบะห์เนี่ยกลับไปบอกกับภรรยา ถ้าพวกเรากำลังมัดข้าวต้มมัดท่านคิดว่าท่านจะพูดอะไรกับสามี ลูกไม่สบายท่านจะพูดอะไรกับสามี เดะ บังเป็นอัศวินหนึ่งในผู้กล้าที่นบีเลือกไปออกรบในสมรภูมิรบอูฮุด รู้ปะนาซีบะห์หันมาว่าอะไร นี่ถ้าบอกเนี่ยเดะบังจะออกดะวะห์40 วันมึงไปให้ไกลหน้ากูมึงไม่ต้องกลับมาเลยนะเราจะว่างี้ใช่ไหมแต่นี่เขาไม่ได้ว่างี้ บังไม่ต้องบอกฉันหรอก บังไปมัสยิดนานในวันนี้ฉันรู้เลยว่าต้องมีเรื่องแน่ เพราะทุกครั้งเนี่ยบังจะรีบกลับมาทำหน้าที่สามีที่ดีวันนี้ไม่กลับแสดงว่านบีเรียกประชุมแล้วการประชุมของนบีมีเรื่องเดียวในยุคนั้นออกรบ เธอรับดาบของสามีรอไว้แล้ว นี่คือดาบและหอกของบัง ลูกสองคนชื่อยะฟัรกับ อับดุลลอฮ์กลับมาอีก มา ผมถูกคัดเลือกเป็นทหารอัศวินของนบีออกรบครั้งนี้ มารู้แล้ว นี่ดาบของคนผู้พี่นี่หอกของคนที่เป็นน้อง ผลปรากฏว่าออกรบผมเอาสั้นแล้วในสงครามอูฮุด เธอได้รับทราบข่าวถามอยู่ทุกวันเธอไม่เคยถามถึงสามีและลูกเลย ผัวกูจะมีข้าวกินปะวะ ไปกระบี่เนี่ยต้องผัดกะเพราผัวกูชอบกินไข่ดาวพวกเรานึกอย่างนี้เขาไม่เคยนึกเลยนะ ถามแต่ว่ารอซูลุลลอฮ์เป็นไงบ้างรอซูลุลลอฮ์เป็นไงบ้างรอซูลุลลอฮ์เป็นไงบ้าง นาซีบะเธอถามถึงไอ้บังเธอมั่งเธอการรบครั้งนี้มันใหญ่หลวงนะทำไมไม่ถามลูกก็ถามผัวเลยสามีเลย ถ้าสามีฉันตายอัลฮัมดุลิลละห์ฉันคือครอบครัวชูฮาดะคนตายชะฮีด แต่ถ้านบีตายในวันนี้เนี่ยอิสลามเราจบแล้ว 1,400 กว่าปีท่านไม่ต้องสืบสานเลยว่ามาถึงเรา เพราะมันคือจบที่นบี เพราะเมื่อผู้ประกาศศาสนาไม่สมบูรณ์ทำภารกิจไม่เสร็จไม่จบอิสลามไปต่อไม่ได้ ฉันเลยถามคนสำคัญสามีฉันไม่สำคัญเมื่อพูดถึงอิสลาม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะคุยวันนี้ว่าถ้าท่านคิดว่าอิสลามสำคัญนะท่านอย่าคุยว่าลูกท่านไปอยู่ปะเนาะและลำบาก แม่คิดถึงไอ้นี่วะ เรียนอยู่อิมารอตุดดีนก็เอากลับบ้านก่อนดีกว่ามั้ง กลับครึ่งปีเขาเรียนนาฮูไปบทมัฟอุลุมบีไปแล้วไอ้นี่ยังไม่มาอีกไปแล้วเซ่อเลยไปเปิดหน้าเก่าครูเขาอ่านหน้าไหนแล้วไม่รู้มะคิดถึงยังไม่เลิกเขาไม่เป็นอย่างนี้เพราะอิสลามต้องไปต่อเราต้องตายคนรุ่นใหม่ต้องอยู่ต่อเขาเข้าใจอย่างนั้น ไอเราคิดว่าเราจะอยู่ต่อและคนมันต้องตายก็แปลว่าเราจะเอาเรื่องของเรา และอิสลามมันไปไม่ได้นี่คือเรื่องของการเรียนศาสนามันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความอดทนและการเสียสละ และผลปรากฏว่าเมื่อเธอได้รับคำตอบว่าการรบตอนนี้หานบีไม่เจอพี่น้องฟังนะครับ ทหารส่งข่าวนาซีบ้าว่าหานบีไม่เจอเพราะนบีหล่นลงไปในหลุมพรางฟันหักหน้าถูกบากเลือดไหลในสงครามอูฮุด เธอรู้ไหมว่านาซีบ้าเนี่ยนาซีบ้าเธอออกไปในสมรภูมิรบ โดยปกติแล้วหน้าที่ของเธอคือเป็นพยาบาลมูมาริดอเป็นคนไปพยาบาลและนำอาหารไปให้ ผลปรากฏว่าพอเธอเอาอาหารและยาไปให้ทหารกล้าเนี่ยเธอเห็นทหารมุสลิมตายบานเบอะเลยเธอมั่นใจว่าสงครามอูฮุดครั้งนี้ พ่ายแพ้คืออิสลามแน่ เธอเห็นหอกและดาบข้างกายเธอเนี่ย เธอหยิบมันขึ้นมาเธอออกรบในครั้งนี้แทนบรรดาสุภาพบุรุษแล้วเธอบอกว่าอิสลามต้องไปต่อ อยู่ไม่ได้แล้วที่จะปล่อยให้อิสลามพังเพราะเห็นดาบจมกองเลือด รู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกลับมาจากสงครามครั้งนี้อิสลามสะบักสะบอมกลับมา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ทุกคนที่นครมะดีนะห์ฟังว่า ฉันออกรบในครั้งนี้ตั้งแต่เดินออกไปจากมะดีนะห์ไปที่สมรภูมิอูฮุด ฉันไม่เห็นทหารคนไหนเลยที่อยู่เคียงข้างฉัน มีผู้หญิงอยู่นางหนึ่งฉันไม่รู้จักเขา ผู้หญิงนางเนี่ยเขากวัดแกว่งดาบและหอกอยู่ข้างกายฉันทั้งขวาซ้ายหน้าหลังแล้วตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนช่วยไปหาเธอหน่อย ผลปรากฏว่าทหารทุกคนที่อยู่นครมะดีนะห์กลับไปที่สมรภูมิอูฮุดไปหาผู้หญิงคนเนี่ย ว่ามือจับดาบข้างหนึ่งหอกข้างหนึ่งเนี่ยใครวะอยากจะรู้ว่านบีชมเหลือเกินนบีบอกออกรบครั้งนี้ไม่เห็นใครเลยเห็นนาซีบะห์คนเนี่ยยังไม่รู้ชื่อว่าชื่อนาซีบะห์ ทหารไปเจอ อุ้มเธอขึ้นมาเลือดโทรมกายเพราะมีแผลฉกรรจ์ที่หัวไหล่เธอถูกฟัน พวกเราจะจำท้าวสุรนารีกันอย่างเดียวเลย ไม่จำเลยวีรสตรีอิสลามเรา ฟังนะเธอถูกฟันเธอหมดสติไปทุกคนว่าเธอตาย ยกเธอขึ้นมาพอเธอได้สติ ไอนาฮาบีบีวารอซูลี คำพูดเดิมพี่น้องครับ รอซูลและคนรักของฉันอยู่ที่ไหน นาซีบา ถามถึง ไอ้บังมั่งเหอะไอ้แบมั่งเหอะ มันตายหรือเปล่าในสมรภูมิถามถึงลูกมั่งเหอะ เขาบอกฉันไม่ถามแล้วนบีอยู่ไหนนบีอยู่ดีไหม เธอไปพยาบาลก่อนเพราะว่าเลือดออกมากแล้วไม่เอานบีอยู่ที่ไหนพาฉันไปหารอซูลุลลอฮ์เพื่อให้มั่นใจว่ารอซูลุลลอฮ์ยังมีชีวิตอยู่รอซูลุลลอฮ์ปลอดภัยแล้วนั่นเธอเพิ่งจะไปรักษาตัว บาดแผลฉกรรจ์กลายเป็นแผลเป็นนะครับ ตั้งแต่หัวไหล่นี้จนกระทั่งบากมาถึงกลางหน้าอกของเธอ นาซีบะห์มีความภูมิใจว่าทุกงานเลี้ยงในนครมะดีนะห์เนี่ย ที่มีสุภาพสตรีจัดงานเลี้ยงอย่างเดียวนะเธอจะไป นี่เห็นสุภาพสตรีมาช่วยงานกันหลายงานแล้วเธอจะไป แล้วเธอก็จะไปเปิด หน้าอกเธอให้ทุกคนดูว่าทุกคนรู้ไหม นี่คือบาดแผลที่ฉันปกป้องอิสลาม ฉันปกป้องอิสลามฉันปกป้องนบีด้วยบาดแผลนี้มาพวกเธอมีบาดแผลอะไรกันบ้างที่ปกป้องอิสลาม สุดท้ายฝากกับท่านทั้งหลายวันนี้ท่านมีบาดแผลอะไรบ้างไหม ในการที่ท่านจะเสียสละเพื่อศาสนาในการส่งลูกของท่านเรียนศาสนา เคยอดทนรออะไรบ้างไหม เคยเสียอะไรบ้างไหมในการเรียนศาสนาของลูกแล้วสุดท้ายมาถามลูกว่าเมื่อไหร่มึงจะอันเหล่มสักที